ไปเรียนกันต่อ Flash On English ม .ห้า นะครับนะบทที่ แปด อี พี สาม ก็นำคำศัพท์เหล่านี้มาเติมลงไปเองนะครับนะมาฟังคุณครูแปลนะครับนะก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆนั่นก็คือ flirt นะครับแปลว่าอย่าแปลว่าเออแปลว่ารักแปลว่ามีชู้นะครับแปลว่าจีบ fall out นะครับนะแปลว่าตกลงมา หรืออ่าตกลงมานะครับนะ fancy แปลว่าชอบนะครับ split up แปลว่าแยกกัน have a row แปลว่ามีเรื่องทะเลาะกันนะครับนะ row ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเข้าแถวนะครับแปลว่ามีเรื่องทะเลาะกัน have a crush นะครับแปลว่าสนใจ got out นะครับแปลว่าออกไปข้างนอกนะครับ make up ตัวนี้นะครับนะไม่ได้แปลว่าแต่งหน้านะครับ และก็ไม่ได้แปลว่าสร้างประโยคแต่งประโยคนะครับแต่แปลว่าคือดีนะครับนะเพราะใช้เกี่ยวกับเรื่องอความรักความแตกแยกกันนะครับนะสำหรับเรื่องนี้ be upset ก็แปลว่าผิดหวังนะครับ ดังนั้นมาดูนะครับ Oliver and Ruck and Ruby Oliver และ Ruby นั้น had a row นะครับกำลังมีเรื่องทะเลาะกัน มีความหมายเดียวกับคำว่า arguing นะครับ and Jet's party at Jet party นะครับทะเลาะกันที่งานเลี้ยงของ Jet the other night นะครับในคืนคืนหนึ่ง ในคืนคืนนั้นนะครับโรเบิร์ตว่าโอ้ they're away they're away นะครับ falling out falling out ในที่นี้นะครับเมื่อกี้คุณครูบอกว่าแปลว่าอะไรนะ แปลว่า ในที่นี้หมายถึงเลิกกันนะครับนะ falling out ตรงนี้ให้ตอบว่า falling out นะครับพวกเขาจะเลิกกันนะครับ falling out ลิซ่าก็เลยว่า well this time it's serious โอ้ครั้งนี้เป็นเรื่องซีเรียสนะเพื่อนนะอย่าพูดเล่นนะ they นะครับตรงนี้ they have split up นะครับ ให้ตอบ have split up เดี๋ยวคุณครูใส่สีอื่นดีกว่านะครับนะเพราะสีแดงมัน เขาได้เลิกกันแล้วได้หย่ากันแล้วนะครับนะ they have split up ถึงจะไม่ใช้คำว่า divorce ซึ่งแปลว่าหย่าร้างนะครับนะตรงนี้หลังที่สามให้ใช้ว่า have split up ใส่ have เข้าไปด้วยนะครับนะนะอย่าใช้ split up อย่างเดียวนะครับต้องเป็น they have นะครับ have split up ใส่ have ด้วยโรเบิร์ตก็ว่า you are kidding เธอพูดเล่นไปนะอ่า you are kidding แล้วเธอพูดเล่นไปนะ What happened นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือครับ มันเกิดอะไรขึ้นหรือลิซ่าบอกว่า well apparently they went to Jet's birthday นะครับในเร็วๆนี้เนี่ยนะครับเขาก็ไปอยู่ไปงานเลี้ยงวันเกิดของเจ็ตอยู่นะ and Ruby start และ Ruby เองก็เริ่ม นะครับเริ่มเริ่มสับสนแล้วนะครับนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะ เริ่ม flirt flirt เอาตัวนี้แหมคุณครูอ่านผิดทุกที flirt with Tom เพราะรูบี้นั้นกำลังจีบนะครับนะ flirt แปลว่ากำลังจีบกำลังคบกันอยู่กับทอม นะ flirt กำลังจีบกำลังคบกันอยู่ เพราะจูรูบี้นั้นเป็นคู่รักกับโอลิเวอร์นะครับ แล้วเขาก็ทะเลาะกันนะครับนะเขา ได้หย่ากันเลิกกันนะครับนะ แล้วตอนนี้นะครับนะได้ข่าวว่ารูบี้กำลังมาชอบกันอยู่กับทอม ดังนั้นโรเบิร์ตจึงบอกว่า oh no she นะครับรูบี้ has had a crush นะครับนะ ตรงนี้นะครับนักเรียนด้วยดีนะครับนะ have a crush เนี่ยนำมาตอบในหลังเลขห้าแต่ she นะครับนะก็ต้องมี โครงสร้างของ perfect tense นะครับก็คือ she ตามด้วย has นะครับ s a has นะครับ has แล้ว has ตัวนี้นะครับเป็นโครงสร้างของ perfect perfect tense ต้องตามมาด้วยกริยาช่องสามดังนั้นต้องเปลี่ยน have ตัวนี้เป็น had นะครับนะนักเรียนต้องเข้าใจด้วยนะครับ ก็เลยตอบว่า she has had a crush นะครับนะตรงนี้โอเคนะครับ on Tom for months นั่นก็คือโอ้หล่อนกำลังชอบกันอยู่นะครับนะ has had a crush กับทอมมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ลิซ่าก็บอกว่า well it seems he it seems he he อะไรครับตรงนี้ให้ตอบ fancy นะครับนะ fancy fancy นะครับในเมื่อประธานเอกพจน์บุรุษที่สามนะครับเป็น present simple tense C fancy เติม s นะครับดังนั้นเปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับตรงนี้ fancy her too นะครับนะ It seems he fancy her too ก็คือ he ในที่นี้ก็คือทอมนะครับ fancy ก็แปลว่าชอบ ทอมก็ยังชอบกับจูดี้อยู่เหมือนกันนะครับนะเขาคบกันมาหลายเดือนแล้ว ดังนั้นโอลิเวอร์ was really angry แน่นอนนะครับนะโอลิเวอร์ก็ย่อมโกรธเป็นธรรมดา มันเขาต้องการให้เราเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้นะครับนะอย่าไปสนใจนะครับนะว่าใครจีบใครเลิกกับใคร โรเบิร์ตก็บอกว่า he must he ในที่นี้คือ โอลิเวอร์นะครับหรือว่าทอมเนี่ยรู้ก่อนนะครับ he must be upset ก็คือโอลิเวอร์นะครับนะ must be upset ก็คือโอลิเวอร์ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ ก็ใส่ be upset เลยนะครับนะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ เพราะว่าหลัง must นะครับตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง be เป็นกริยาช่องหนึ่งแล้วนะครับ He really loves Ruby นะครับ He ก็คือโอลิเวอร์นะครับโอลิเวอร์ยังรักรูบี้อยู่นะครับนะ ดังนั้นเขาย่อมผิดหวังเป็นธรรมดา ลิซ่าก็เลยบอกว่า actually ใช่เลย she love Oliver too นะครับ she ก็คือรูบี้ก็ยังรักโอลิเวอร์อยู่ด้วยเหมือนกัน ดังนั้น she doesn't want to หล่อนจึงไม่จำเป็นที่จะต้องนะครับ go out นะครับ ตอบ go out go out แปลว่าออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ ออกไปเที่ยวข้างนอกกับทอมนะครับนะ She was just silly นะครับ ถ้าเกิดหล่อนทำอย่างนั้นนะครับนะหล่อนโง่นะครับนะ She was just silly โรเบิร์ตก็ว่า they should just พวกเขานั้นควรที่จะ make up นะครับ ตรงนี้ make up then ดังนั้นในเมื่อทั้งคู่ยังรักกันอยู่ควรที่จะ make up ในที่ก็คือควรที่จะกลับมาคืนดีกันนะครับนะ make up แปลว่ากลับมาคืนดีนะครับคำศัพท์เหล่านี้นักเรียนจำให้ดีนะครับ เพราะมีต่อเนื่องจนจบบทที่ แปด นี้เลยดังนั้นคุณครูไปต่อเลยนะครับ นี่นะครับต่อเนื่องมาตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับนะ make up นะครับนะแปลว่า become นะครับ reconcile reconcile แปลว่าคืนดีนะครับ กลายมาคืนดีกันจะไม่ดีนะครับ make up กลายมาคืนดีกัน make something up นะครับทำบางสิ่งบางอย่างด้วยดีนะครับ make up อย่างเดียว แปลว่าคืนดี แต่ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับนะใส่ it ใส่ them ใส่ he ใส่ them ใส่ him ใส่ her อะไรได้ทั้งหมด ถ้า make นะครับ make him up นะครับนะแปลว่า invent something อ๋อไม่ใช่ make him ไม่ได้นะครับ ต้อง make it up ทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาประดิษฐ์บางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะครับ แต่ถ้า show someone up นะครับ ขีดมานี่เลยนะครับนะคือทำให้บางคนนั้นรู้สึกอ่าอายนะครับนะรู้สึกอายรู้สึกละอายนะครับ ashamed แต่ไม่ดีนะครับ ถ้า show somebody up นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แปลว่านำอะไรไปโชว์ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ทำให้คนใครคนหนึ่งนั้นเกิดความละอายขึ้นมา แต่ถ้า show up เฉยๆอ่าเอาอีกนะ show up เฉยๆนี่แปลว่ามาถึงนะครับ หรือแปลว่า be present นะครับ be present แปลว่าอยู่ในขณะนั้นนะครับนะครับว่า be present เนี่ยอยู่ในขณะนั้นหรือมาถึงนะครับแต่ไม่ดีนะครับนะครับว่า show up แต่ถ้า show someone up ทำให้คนใดคนหนึ่งละอายนะมีสองคู่และจำง่ายนะครับนะ make up คืนดี ถ้า make something up นะครับ สร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา show up นะครับ อยู่ในสถานที่นั้น แต่ show someone up นะครับทำให้ใครคนใดคนหนึ่งละอาย แต่ถ้า split up นะครับก็คือ separate นะครับ หรือว่า divorce นะครับหย่าร้างแยกย้ายกันนะครับ ทีนี้เลยมาเอาคำเหล่านี้นะครับ มาเติมลงไปในด้านขวามืออีกมาดูกันนะครับ โรเบิร์ตบอกว่า I heard ฉันได้ทราบข่าวมานะครับว่า you have split up คุณได้เลิกกันเรียบร้อยแล้วกับรูบี้ โรเบิร์ตบอกว่า I'm really sorry ฉันขอแสดงความเสียใจด้วยนะเพื่อน โอลิเวอร์ก็เลยว่า yeah ใช่เลย Well, she really she really อะไรครับ show me up นะครับนะตรงนี้ให้ตอบว่า show me up show me up นะครับ show เติม ed ด้วยนะครับนะเพราะเขาเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับ นักเรียนเขียนว่า show me up เขียนถูกนะครับนะคุณครูไม่ต้องเขียนให้ดูนะครับนะ show me up show me up แปลว่าอะไรครับ เพราะหล่อนทำให้ฉันละอายนะครับนะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ หล่อนทำให้ฉันละอาย At the party last week นะครับ ที่งานปาร์ตี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ดังนั้นหล่อนอะไรครับ หล่อน show up นะครับ คราวนี้เหลือ show up แล้วนะครับนะ show up กับ show me up ต่างกันแล้วนะครับนะ show me up คือทำให้ฉันละอาย show up ก็คืออยู่นะครับ เพราะหล่อนนั้นไปอยู่กับทอมนะครับนะทำให้ฉันละอายนะครับโรเบิร์ตก็เลยบอกว่า she say she sorry นะครับโรเบิร์ตบอกว่าอ่ารูบี้นะครับก็บอกอยู่นะว่าหล่อนนั้นขอโทษนะครับหล่อนนั้นหล่อนนั้นเสียใจนะครับที่ไปอยู่กับทอม She only brought him to make you นะครับ brought him to make you jealous นะถ้าแปลคำศัพท์แปลว่า brought แปลว่านำนะครับนะนำเขามาเพื่อทำให้คุณรู้สึกอิจฉา ก็คือไปอยู่ที่ทอมเพื่อต้องการคือต้องการให้โรเบิร์ตหึงหวงเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้คิดนอกใจอะไรทั้งสิ้นประมาณนั้น Because you have been flirting with Anne recently นี่เรื่องไปไกลเลยนะครับนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเธอได้ข่าวมาว่าคุณนั้นกำลังไปจีบอยู่กับแอนเน่อยู่นะ ตอนเนี้ย คือก็ต้องการให้ใช้คำเหล่านี้นะครับนะนักเรียนตั้งใจฟังเหตุการณ์ได้ดีนะครับนะคือก็ต้องการแต่งเนื้อเรื่องให้มันคล้องจองกันกับเหตุการณ์ ดังนั้นโอลิเวอร์ก็เลยพูดว่า I don't believe you ฉันไม่เชื่อนะที่เธอพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ you you อะไรครับ you are making it up ตรงนี้ให้ใส่ว่าอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับนะ You are making it up นะครับ You are making it up นี่นะครับนะหมายถึงคุณสร้างเรื่องขึ้นมาใช่ไหมนะครับนะ You are making it up โรเบิร์ตบอกว่า I am not ฉันไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมา It's true มันเป็นเรื่องจริง She is really upset หล่อนรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก She ก็คือลูซี่นะครับนะรูบี้นะครับ She want to หล่อนต้องการที่จะ make up นะครับ ต้องการที่จะคืนดีกับเธอนะครับคืนดีกับโอลิเวอร์ ตรงนี้ให้ตอบ make up make ไม่ต้องใส่แรงสิ้นนะครับ เพราะหลัง to ตามด้วยกริยาช่องหนึ่ง โอเคไหมครับ ไปต่อนะ ลูซี่ก็เลยพูดต่อว่า Are you going to the concert? อ๋อไม่ใช่นี่คนละอ่าคนละคู่กันแล้วนะนะคุยเรื่องน้นจบไปแล้ว เอาคำในเนี่ยนะครับไหนสี่เหลี่ยมมาเติมนะครับ <coughs> ลูซี่ว่า Are you going to the concert? เธอจะไปดูคอนเสิร์ตหรือเปล่า อีธานเอทานบอกว่า I might not go ฉันอาจจะไม่ไป I feel a bit tired ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดนึง and I have got a terrible headache แล้วก็ฉันปวดหัวอย่างแรงเลย I think ดังนั้นฉันคิดว่า I might have นะครับ ให้ตอบว่า might have เปลี่ยนสีอีกครับ I might have นะครับนะตอบลงไปในหลังที่สอง I might have a temperature too ฉันอาจจะตัวร้อนนะครับนะด้วยนะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ have a temperature เนี่ยแปลว่าตัวร้อน มีอุณหภูมิในที่นี้คือตัวร้อน ลูซี่ก็เลยว่า but it's next Sunday นะครับ ไม่นะแต่เธอรู้ไหมในวันอาทิตย์ต่อไปเนี่ย เธอจำยังจำได้อยู่หรือเปล่า I got us ticket นะครับ I got us ticket นั่นก็หมายความว่าฉันนั้นได้ไปหาตั๋วมาให้พวกเราแล้วนะครับ ให้ตอบ got us ticket นะครับ ฉันได้ไปหาตั๋วมาให้เราแล้วนะ วันอาทิตย์หน้า เรามีอะไรเธอจำได้ไหม เราจะไปไหนกัน เอ็ดทานบอกว่า sorry I forgot ขอโทษด้วยนะ ฉันลืมไปแล้ว ลูซี่ก็บอกว่า you can't have forgotten นะครับ ให้ตอบว่า have forgotten ใส่หลังเลขสี่นะครับ เธออย่าลืมนะนะเธออย่าลืมนะ Annie is playing in the orchestra Annie นั้นนะครับจะไปเล่นในวงออเคสตรานะครับ เป็นเพื่อนกันเราซื้อตั๋วแล้วเราต้องไปดูแอนเน่ให้ได้ เอ็ดทานก็เลยบอกว่า I might have to นะครับ ตรงนี้ตอบว่า I might have to นะครับ might have to ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่ลงไปเลย Babysit นั่นก็คือฉันอาจจะต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงเด็กนะครับนะ อาจจะไม่ได้ไป ลูซี่ก็เลยบอกว่า you're making that up นะครับ making that up เธอสร้างเรื่องขึ้นมาใช่ไหมว่าต้องไปเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงเด็ก You never babysit เธอไม่เคยเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงเด็กนี่ ฉันก็รู้อยู่และเธอก็ไม่ชอบเด็กด้วยอะไรก็ว่าไปเสริมไป เอ็ดชานก็เลยว่าโอเค how long do you think it will be แล้วเธอคิดว่ามันอีกนานแค่ไหนนะครับ ประมาณนั้นนะครับนะลูซี่ก็เลยบอกว่า it could be an hour or even two hour อ๋อหมายถึงว่าไปดูออเคสตรานั้นใช้เวลานานเท่าไหร่อ่าอย่างนั้นนะครับนะ ลูซี่ก็เลยตอบว่า it could be นะครับ ให้ตอบว่า could be มันอาจจะใช้เวลาสักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงชั่วโมงนะครับ เอ๊ะถามว่า two hours สองชั่วโมงหรือ oh no, I am not very keen on classical music ไม่นะฉันไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับนะในดนตรี classical แบบนั้นสองชั่วโมงมันนานไปสองนาทีก็พออะไรก็ว่าไปนะครับนี่คุณครูแปลเสริมเข้าไปลูซี่บอกว่าโอเค ดังนั้น I get the message มาอีกแล้วนะครับนะสำนวนทั้งนั้นเลยนะครับนะอย่าไปแปลว่าฉันได้รับข้อความนะครับนะไม่ใช่นะครับนะ I get the message แปลว่าฉันเข้าใจนะครับ โอเคดังนั้นฉันฉันเข้าใจ you really don't want to go เธอไม่ต้องการไป จบเลย ไปต่อครับ เดี๋ยวคุณครูดื่มน้ำหน่อยนะครับ คอแห้งนะ ให้ underline the correct word to complete the email นะครับนะให้ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องในการทำให้อีเมลนี้สมบูรณ์แบบนะครับ นั่นก็คือ Dear Sandy นะครับ สวัสดี Sandy เพื่อนรัก I called you last night ฉันโทรมาหาเธอเมื่ออ่าคืนที่แล้ว but you must ตอบ have นะครับ You must have been out นะครับ เพราะว่าอ่าเพราะว่าเป็นการเล่าเหตุการณ์ในอดีตนะครับนะ I call you เล่าเหตุการณ์ในอดีต you must have been นะครับต้อง have been นี่ก็ถือว่าเป็นรูปของ past participle นะครับ แต่หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ถ้า must be นี่เป็น present นะครับนะแล้วก็ต้องตอบ have been out นะครับ อธิบายดังนี้นะครับนะประมาณนี้ I have I was calling to say นะครับ ฉันโทรไปเพื่อที่จะพูดว่า I might be นะครับ ฉันอาจจะอ่า I might be ต้องตัด have been ออกนะครับ จะได้ไม่สับสน I might be a bit late next Sunday นะครับ ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ฉันอาจจะต้องไปสายนิดหนึ่งนะ เพราะ I might ก็ต้องตัดค้านออก I might go to my parents' home ฉันอาจจะต้องไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ก่อน Lucy might have told นะครับนะ ต้องเล่าเป็นอ่าพระในรูปของ past participle นะครับ อย่าเล่าเป็นเล่าเป็น past simple นะครับนะ Lucy might อ่าโทษทีตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับนะ might เป็น modal verb นะครับ ตามด้วยกริยาช่องสองไม่ได้นะครับนะ told ตัวนี้เป็นกริยาช่องสองนะครับ เพราะ modal verb นั้นอ่าเลขสอง modal verb นั้นตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ might จึงตามด้วย told ไม่ได้นะครับ ต้องตอบ have told เท่านั้นนะครับ นี่คือว่าทำไม have told ถึงถูกต้องนะครับนะที่เขาขีดเส้นใต้นี่คือเขาเลือกไว้แล้วนะครับว่าถูกต้อง <coughs> ลูซี่นะครับอาจจะบอกคุณนะครับว่า we have split นะครับว่าเราได้หย่าร้างกันแล้วได้เลิกกันแล้วนะครับนะตัด made a date ออก We haven't been นะครับเราไม่ได้ getting on กับ getting นะครับ We haven't been getting นะครับนะ กับ got ตัวทีครับ have haven't been getting on นะครับคือเรายังไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะครับนะ we have we haven't been getting on เพราะว่า I think she might เพราะฉันคิดว่าหล่อนนั้นอาจจะไม่แฟนซีนะครับนะไม่ตอบว่า have crush นะครับ ไม่แฟนซีแจนเพราะว่าหล่อนอาจจะไปติดต่อไปรักใคร่ชอบกันกับแกลนอยู่ ตรงนี้นะครับ คือไม่ได้เล่าเป็นเหตุการณ์อดีตนะครับเล่ากันเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับข้อนี้ถึงได้ตอบว่าแฟนซีนะครับถ้า have crush นี่หมายถึงเหตุการณ์นั้นผ่านมาแล้วกระทำอยู่แล้วก็กระทำต่อเนื่องนะครับนะดังนั้นท่านเลยให้ตอบแฟนซีนะครับความหมาย anyway อย่างไรก็ตาม that's new girl at school นะครับแฟนใหม่นะครับนักเรียนใหม่ที่โรงเรียนนะครับนักเรียนใหม่ที่โรงเรียนนะครับที่ชื่อเจนนั้น is away นะครับกำลังรักใคร่ชอบกันอยู่นะครับนะ flirting กับฉันนะครับ I might นะครับ make a date ฉันอาจจะนัดเดทนะครับกับเธอนะครับ ตรงนี้เอาความหมายคำแปลนะครับนะนัดเดทกันแต่ get on นี่คือหมายว่ายังติดต่อกันอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ตอนนี้นัดนัดเดทเลยนะครับนะไม่ได้แค่ติดต่อนะครับ get on แปลว่าติดต่อหรือเข้ากันได้หรือว่ามีสัมพันธภาพที่ดี I must go นะครับ now ต้องตัดตัดทิ้งนะว่าตัวไหนที่เราไม่เอา ฉันจำเป็นที่จะต้องจบอีเมลไว้แค่แค่นี้นะครับ ฉันต้องไปก่อน see you on Sunday โอเคนะครับ จบนะ โอเค ไปต่อครับ นั่นก็คือจับคู่นะครับ get hold of something นะครับนะก็คือมีบางสิ่งบางอย่างไว้ ถือบางสิ่งบางอย่างไว้ นั่นก็คือ to grasp นะครับ grasp แปลว่าคว้าคว้าถือ grip แปลว่าหยิบนะครับนะถือบางสิ่งบางอย่างไว้ หรือหยิบบางสิ่งบางอย่างมาไว้นะครับในมือนะครับ เพิ่งติดตาม อ๋อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับนะแหมคุณครูไม่ได้อ่านนะครับ ขออภัยด้วย ไปข้อสองนะครับ get rid of นะครับ get rid of เนี่ยปกติแปลว่าขาด แปลว่าทิ้งนะครับนะ ดังนั้นในที่นี้ก็คือข้อสองนะครับ to throw something away นะครับ ก็คือทิ้งบางสิ่งบางอย่างไปนะครับ get rid of ใส่เลขสองลงไปหน้าข้อ D นะครับ ข้อสาม get up to something นะครับ get up to something หมายถึง to do something which is not really permit นะครับ คือไปหยิบไปเอาอะไรของเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับนะ get up to ตรงนี้เป็นข้อสามนะครับ ใส่เลขสามต่อไปข้อสี่นะครับ get down to something นะครับ get down นี่ก็คือ to start working seriously นะครับ เริ่มทำงานด้วยความเครียดนะครับนะทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความเครียด ก็คือ get down to นะครับ ข้อสี่ใส่เลขสี่ลงไปหน้าข้อ G ข้อที่ห้านะครับ get out of นะครับ get out of ข้อที่ห้านี่จะคู่กับ to avoid doing something นะครับก็คือให้หลีกเลี่ยงในการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับนะใส่เลขห้าเข้าไปหน้าข้อ F นะครับ หลีกเลี่ยงนะครับนะ get out of ต่อไป get over นะครับ get over นี่คู่กับข้อ B นะครับนะก็คือ to recover from something ก็คือต้องการที่จะฟื้นฟูหรือได้รับการฟื้นฟูมาจากบางสิ่งบางอย่าง เช่นหายป่วยอะไรประมาณนี้นะครับ อาการดีขึ้น เรียกว่า get over นะครับ และต่อไป get round get round นี่แปลว่าเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับ นั่นก็คือข้ออ่า C นะครับ คือ overcome นะครับนะเอาชนะ an obstacle นะครับ อุปสรรคต่างๆ เรียกว่า get round จบนะครับ อี พี สาม ไปอีก อี พี หนึ่งนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ